อันนี้คือ100นะครับ100เนี่ยดังมาก สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI นะครับเชื่อว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงฤดูที่ร้อนเลยนะครับสำหรับประเทศไทยหลายๆคนก็น่าจะหาพวกพัดลมหรือว่าพกพัดลมติดตัวอะไรเงี้ยพอดีว่าช่วงนี้เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวก็จะไม่รู้ว่าร้อนหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคือมันไม่มีลมนะครับอากาศค่อนข้างอบอ้าวฉะนั้นตอนนี้หลายๆคนก็จะเห็นว่าเขาพกพัดลม ออกไปเวลาแบบเดินทางอะไรข้างนอกอะไรเงี้ยส่วนตัวก็มีพัดลมเหมือนกันแต่ว่าปกติก็คิดว่าพัดลมพกพาอะไรอย่างเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องซื้อแบบแพงๆก็ได้นะครับก็เลยมีพวกพัดลมมูจิอะไรเงี้ย แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เบลมสินค้าเขานะคือผมก็มีพัดลมของแบรนด์เนี้ยมาค่อนข้าง หลายตัวพอสมควรนะไม่ว่าจะเป็นพัดลมตั้งโต๊ะหรือว่าพัดลมที่ใช้มือถือนะครับมันเสียค่อนข้างไวมากคือใช้ได้ไม่กี่ครั้งมันก็ ไม่เดินมันต้องมีปัญหาอะไรต่างๆก็เลยไม่รู้ว่าทำไมมันเสียเร็วก็เลยคิดว่าน่าจะมองหาพัดลมดีๆสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ยพกพาที่แบบมันมีความที่น่าจะคงทนมากกว่าซึ่งจริงๆแล้วถ้าเราไป search ดูในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย มันก็มีถ้าแบบเป็นแบรนด์ดังๆที่มันดูพรีเมียมขึ้นมาหน่อยดูที่มันดีขึ้นมาหน่อยมันก็มีไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับก็เลยจะมารีวิวตัว พัดลมที่เป็นยี่ห้อ JisuLife นะครับเป็นของแบรนด์จีนนั่นเองนะคือส่วนตัวแล้วอ่ะ ก็อาจจะมี perception เกี่ยวกับแบรนด์จีนที่คิดว่ามันอาจจะสินค้ามันน่าจะทนหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ไม่รู้แต่ดูในเรื่องของ ก็เห็นคนเขาก็ใช้กันค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็ดูในเรื่องของราคาแล้วก็ อะไรต่างๆเป็นองค์ประกอบก็คิดว่ามันน่าจะมีความที่มันคงทนอย่างน้อยก็น่าจะใช้ได้นานกว่าพัดลมมูจิแหละแล้วก็ มันเรื่องของรูปลักษณ์ในเรื่องของการดีไซน์มันค่อนข้างดูดีนะคือถ้าเราพกเป็น everyday ของอะไรเงี้ยมันก็ดูแบบถ้าเราไปแมทช์อย่างที่ทุกคนดูในของที่ผมใช้อ่ะ มันก็ดูแบบที่จะมีความคล้ายคลึงกันดูดีเลยก็เลยตัดสินใจอ่ะลองซื้อดูแล้วกันครับวันนี้ก็เลยมารีวิวตัว JisuLife นะครับเป็นพัดลมพกพานะครับรุ่น Ultra 2 นะครับ ตัวนี้คือคิดว่าหลายหลายคนน่าจะเคยเห็นตัว Ultra 1 มาแล้วนะก็ส่วนตัวก็คือลองดูอยู่นะครับตอนนั้นเปรียบเทียบระหว่าง Ultra 1 กับ Ultra 2 แต่ว่าราคา Ultra 2 เนี่ยมันแพงกว่ากันค่อนข้างเยอะเกือบ 1,000 บาทเลยนะก็เลยตอนนั้นยังตัดสินใจที่จะซื้อไม่ได้นะครับเพราะว่า จริงราคาถ้าพัดลมมันราคาเกินเอาจริง 1,000 มันก็แพงละแต่ว่าอยู่ดีก็คือโดดมาซื้อตัว Ultra 2 อาจจะเป็นตัวใหม่ด้วยก็เลยแบบไม่แน่ใจแต่สิ่งที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่า ดีไซน์ความเป็นมินิมอลความมินิมอลนั่นเองนะครับ คือถ้าเราดูตัว Ultra One อะรู้สึกว่าตัวคอมันจะมีไฟแบบ คือระหว่างใช้งานนะ คือผมก็ยังไม่เคยใช้ของจริง แต่ว่าเห็นในคลิปที่เขาใช้อะมันจะมีไฟออกมาอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวคิดว่าไม่ชอบแบบให้มันมีไฟโดดเด่นออกมา มันรู้สึกมันไม่ส่วนตัว แล้วแบบเวลาเราเอาไปใช้ในที่แบบคนเยอะๆอะไรเงี้ย มันก็จะดูแบบเด่น แล้วมันก็รบกวนคนอื่น แล้วก็ ในส่วนของปุ่มเขารู้สึกว่า มันมีปุ่มสีส้ม ซึ่งมันดูโดดออกมา มันทำให้แบบ มันขัดอ่ะ มันสำหรับคนที่เป็นแบบอย่างผมแบบ อาจจะในเรื่องของดูแบบองค์ประกอบ <laughs> ความ perfectionist อะไรเงี้ย มันดูแบบสีส้มมันขัดตา มันทำให้แบบทำไมมันไม่ทำสีดำไปแบบทั้งหมดเลย มันจะแบบมีสะท้อนออกมาสีส้มทำไมนะครับ ก็เลยไปสะดุดว่ามันมีเอาตัว Ultra 2 ซึ่งเป็นตัวออกใหม่ แล้วมันก็เป็นดีไซน์มินิมอลแบบทั้งหมดเลยอย่างที่ทุกคนเห็นอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจซื้อมานะครับ ในราคาพูดเลยละกัน 2,500 ประมาณนี้นะครับ แพงกว่าตัว Ultra 1 ตอนมีโปรอยู่อะไรเงี้ยประมาณเกือบพันอย่างที่บอกไปนะ ซึ่งที่ดูครับตอนนี้มันมีขายแค่ที่ Lazada ช่องทางเดียวเป็นของ Flagship Store เขานะครับ ไม่ได้ซื้ออย่างร้านอื่นเพราะว่ากลัวของปลอม แล้วก็กลัวในเรื่องของการรับประกันอะไรเงี้ย ถ้าไปซื้อร้านข้างนอก ในเรื่องของการรับประกันเขาจะมีไหมอะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจซื้อมา ในส่วนของ Shopee นะผมยังไม่เห็นตัว Ultra 2 นะครับ มันจะมีอยู่แค่ที่ Lazada ที่เดียว ก็เลยตัดสินใจกดซื้อมา ก็เลยจะมารีวิววันนี้นะครับว่ามันดียังไงนะครับ แล้วก็เหมาะกับช่วงหน้าร้อนพอดี โอเค เข้าเรื่องกันได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัว Ultra 2 อ่ะ ตอนที่เราซื้อมามันจะได้อะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะรับชมสิ่งที่น่าสนใจนะครับ ขอคั่นรายการโดยการนำเสนอ Product ของผมนะครับ นั่นก็คือ Salmon Snack Pastry and Bakery นะครับ ก็เป็นร้านขนมเล็กๆนะครับ ขายพวกเบเกอรี่ไม่ว่าจะเป็นขนมเค้ก พาย หรือว่าคุกกี้อะไรเงี้ยครับ ก็มีให้เลือกมากกว่า 20 เมนูนะครับ โดยสินค้าเรานะครับ จุดเด่นก็คือว่าอาจจะมีเนื้อเค้กที่นุ่มฟูนะครับ แล้วก็เด่นในส่วนของรสชาติ ไม่ว่าถ้าเป็นรสชาติกาแฟก็จะหอมเข้มกาแฟ หรือว่าถ้าเป็นรสส้มก็จะหอมเนื้อส้มสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถ สั่งได้ทาง GrabFood นะครับ พิมพ์ Salmon Snack นะครับ SAMON Snack ที่เป็นของว่างนะครับ Pastry and Bakery นะครับ หรือว่าจะ แอดไลน์มานะครับ เพื่อพูดคุยแล้วก็สั่งได้ Line @salmon snack กล่องเขาอะคือ ทึ่งมากนะ คือเหมือนยิ่งกว่าซื้อโทรศัพท์ iPhone คือแบบคล้ายๆแบบไปซื้อสมาร์ทโฟนสมัยแบบ แต่ก่อนเมื่อ 10 ปีที่เป็นแบบพวก O2 เนี่ยคือกล่องอลังการมาก คืออันนี้ก็จะเป็นตัว cover ใช่ไหมครับ แล้วก็จะเป็น ตัวกล่องข้างในแบบนี้ JisuLife นะครับ ก็จากกล่องที่เราเห็นเนี่ยก็ทำให้เราอาจจะคิดว่ามันก็ <laughs> น่าจะมีความพรีเมียม แล้วก็น่าจะใช้ทนได้ดีประมาณนึง มันก็อาจจะทำให้เราจัดไปแล้วได้ว่าแบบมันน่าจะเป็นของดีอะไรเงี้ยนะฮะ ข้างในนะครับก็จะพบกับแบบนี้เลยแบบ เหมือนโทรศัพท์เลยนะ คือเขาจะให้ตัวถุงผ้ามาด้วยนะ เป็นกำมะหยี่แบบนี้นะ ก็คือดูสวยดูพรีเมียมนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ตัวอันนี้เราก็พกพาได้อย่างนี้นะครับ คราวนี้ถุงผ้านะก็ดีเลยนะ นอกจากนี้นะครับเขาก็จะให้ตัวสายเอาไว้คล้องมือนะครับ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า JisuLife แบบนี้ นะ นอกจากนี้นะสิ่งที่เขาให้มาก็คือเขาจะให้กล่องมา1กล่องข้างในนี้นะ ก็ตามจริงแล้วเขาก็เอาไปใส่พวก Accesory นะ ด้านในเขาก็จะให้เป็นพวกสายชาร์จมานะครับ ซึ่งอันนี้เป็นสายชาร์จ USB นะครับ แล้วก็มีอันนี้ เป็น มันเหมือนเป็นแบบ คล้ายๆแบบ แปรงเอาไว้แบบ ปัด ทำความสะอาดได้ คือตามจริงแล้วอะตัวพัดลมเนี้ยมันสามารถใช้เป็นแบบพวก ที่เป่าฝุ่นอะไรได้ อันนี้มันเป็นแบบแปรงขนอะไรเงี้ยนะ ก็มันก็เป็นแบบ อย่างเงี้ย อาจจะเอาไว้ปัดแบบพวกในซอกในมุมรถอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีเป็น ไขควงนะ ไขควงอันนี้เอาไว้เวลาเราแกะแบตเตอรี่ของ ตัวพัดลมแล้วต้องเปลี่ยน แล้วก็จะมีคู่มืออันหนึ่งอยู่ข้างในนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับเขาก็ยังให้ในส่วนของที่เป็นaccessory ที่เป็นติดกับตัวพัดลมนะ คือตามจริงแล้วเท่าที่ดูมันคล้ายๆไดสันเลยแบบไดเป่าผม ก็คือเขาจะให้ตัวนี้มา สมมุติว่า อันเนี้ยเราต้องการแบบเอาไปเป่าแบบ เป่าผมอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบแมกเนตเอาไว้ติดข้างหน้าอย่างนี้ เหมือนไดสันเลยนะ แล้วก็ไว้เป่า เดี๋ยวจะสาธิตเป่าให้ดูนะครับ คือลมมันแรงพอสมควรเลยนะ คือแบบก็เอาไว้เป่าผม คือสำหรับใครที่แบบพอดีว่านี้แบบเซ็ตผมมันก็เลยจะไม่กระดิกเท่าไหร่ คือมันก็เอาไว้เป่าแบบค่อนข้างดี หรือสำหรับใครที่ต้องการให้มันโฟกัสการเป่าแค่แบบ ที่ area หนึ่งอะไรเงี้ย มันก็สามารถที่จะทำได้โอเคนะครับ แล้วก็นอกจากนี้อีกหัวหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับ หัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบ อันนี้คล้ายๆไดร์เป่าผมแบบหัวแบบ แบนๆอย่างนี้เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะสามารถติดตัว ขนได้อะไรอย่างนี้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรตัวแปรงเอาไว้สมมติเวลาเราแบบ ก็อย่างที่บอกไปไว้เป่าฝุ่น เช่นเป่าในรถ แต่มันไม่ใช่เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ มันก็จะแบบเป่าออกไป อันนี้ยังไม่เคยลองไปเป่าในรถว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่ก็จะเป็นประมาณหนึ่งแบบนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวพัดลมกันบ้างนะครับ คือตัวพัดลมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงฟังก์ชัน อันนี้จบไปแล้วนะว่าของในกล่องเขามีอะไรให้บ้างนะ คือก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เรามาพูดถึงตัวพัดลมนะครับ ตัวพัดลมที่เห็น เดี๋ยวจะให้ดูรูปลักษณ์ข้างนอกก่อนนะ อันนี้นะครับ เป็นประมาณนี้ก็ค่อนข้างใหญ่อยู่ประมาณ1ฝ่ามือได้นะครับ อันนี้คือด้านข้างนะ แล้วก็อันนี้คือด้านหน้าพัดลม ตรงนี้มันจะเป็นแบบจอดิจิตอล นะเอาไว้บอกทั้งปริมาณแบตเตอรี่แล้วก็ความแรงของพัดลมนะครับ อันนี้คือปุ่มเปิดปิดพัดลม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น scroll เอาไว้หมุนแบบความแรงพัดลม อันนี้คือปุ่มเปิดปิดนะ อีกด้านหนึ่ง ก็จะมีเขียนคำว่า JisuLife ตรงนี้นะ แล้วก็อันนี้ไว้เป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ แล้วก็อันนี้คือตัวเปิดปิดไฟฉาย ด้านล่างก็จะเป็นแบตเตอรี่ข้างล่างนี้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นช่องไฟฉาย ซึ่งจะบอกว่าไฟแรงมากๆ ตรงนี้จะเป็นช่องเสียบชาร์จ USB-C นะครับสำหรับอันนี้ แล้วก็อันนี้ไว้เป็นตัวผูกใส่ตัวที่ไว้คล้องแขน โอเค เราจะมาพูดถึงนะครับ ตัวเนี้ย กลไกพัดลมขอไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าคิดว่ามันคล้ายๆกับตัวที่เป็น ไดสันเลยอะไรในเรื่องของการเป่าออกมานะครับ ซึ่งความแรงเขาก็บอกว่ามันอยู่ที่ 17 เมตร per sec แต่เราก็ไม่ได้มีเครื่องมือวัดว่าจริงๆ 17 เมตร per sec มันเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็แรงพอสมควรนะครับ แล้วก็ ใน 1 พัดลมเนี้ย มันสามารถใช้ได้ 3 อย่างนะครับ ก็คือ 1 เป็นพัดลม 2 เป็นไฟฉาย แล้วก็ 3 สามารถเอาไปชาร์จโทรศัพท์ได้ ก็คือเป็น power bank นั่นเองนะครับ ซึ่ง มันใช้ USB-C ในการถ่าย พลังงานนะครับ นอกจากนี้นะ ตัวนี้เขาก็เขียนว่ามันมีแบตเตอรี่ความจุอยู่ที่ 9,000 มิลลิแอมป์ก็ สามารถเอาขึ้นเครื่องบินได้ แต่ว่ามันก็ offset มากับน้ำหนักที่มันค่อนข้างเยอะ ก็เหมือนกับเราพกแบตเตอรี่สำรองเลยนะครับ คือน้ำหนักเนี่ย ไม่แน่ใจหนักเท่าไหร่ ถ้าหาในอินเทอร์เน็ตได้เดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้นะว่ามันหนักมันเท่าไหร่ แต่เท่าที่พกมามันก็คือ มันก็หนักอยู่นะครับ คือน่าจะแบบหลายร้อยกรัมอยู่นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ในความ 9,000 มิลลิแอมป์ของเขา เขาก็เคลมไว้ว่าเขาสามารถ operate หรือทำงานได้อยู่ที่ 25 ชั่วโมงนะครับ ในส่วนของการใช้ แต่ไม่ได้บอกว่าถ้าเราเปิดพัดลมแรงที่ความ แรงเท่าไหร่ หรือว่าใช้ option อะไรบ้างอะไรเงี้ย ก็คิดว่าอาจจะเป็นระดับที่ต่ำสุดแล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะ คราวนี้เราก็มาดูว่า สิ่งที่น่าสนใจหลายๆคนก็อาจจะสนใจว่า ความดังมันเป็นยังไง เพราะว่าหลายๆคนที่ลังเลอยู่ในเรื่องของ Ultra One เคยใช้เคยผ่านอะไรมานะ ก็อาจจะสงสัยว่า มันมีความดังค่อนข้างเยอะเวลาเราปรับพัดลมที่มันแรงๆอะไรเงี้ย ส่วนตัวไม่เคยใช้แต่เดี๋ยวจะลองให้ฟังดูนะ ซึ่งหลายๆคนก็บอกว่า Ultra 2 เนี่ยมันเงียบกว่า Ultra 1 แต่ส่วนตัวนะยังคิดว่ามันก็ยังมีความ ดังอยู่ประมาณหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะสาธิต คือเอาตอนแรกตอนซื้อมาด้วยความที่ คู่มือก็อ่านไม่ค่อยละเอียด แล้วก็ใช้ไม่เป็นนะ ไม่รู้ว่าเปิดยังไง ตอนแรกนึกว่าของเจ๊งก็เลยว่าแม่งจีนเล่นกูซะแล้วแบบ เอาส่งของไม่ดีมาให้หรือเปล่า เพราะว่ามันรอชิปปิ้งหลายวัน คือวิธีใช้อะมันต้องเปิดก่อนที่ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะแบบเราบอกว่าตรงนี้เปิดพัดลมเปิดเลยแล้วพัดลมจะติดเปล่ามันไม่ติด มันเหมือนจะต้อง turn on ตัวเครื่องทั้งหมดก่อน กดไปที่อันหนึ่งอะไรเงี้ย เฮ้ยโทษที มันไม่ใช่นี้ อ่ะครับ คือเปิดอะโทษทีนะเมื่อกี้บอกปุ่มผิดนะครับ คือไอ้ตัวเนี่ย เราต้องกดเปิดไปก่อน อันนี้มันเปิดคือปุ่มเปิดไฟฉายนะครับ เปิดให้ดูเลย คือไฟฉายก็จะประมาณนี้นะ คือแรงเอาเรื่องอยู่นะครับ กดอีกทีมันก็เพิ่มความสว่าง กดอีกทีก็เพิ่มความสว่าง คือมันเพิ่มได้ประมาณ3ระดับ กดอีกทีก็จะเป็นไฟกระพริบนะครับ กดอีกทีก็คือปิด เพราะฉะนั้นจะมีอยู่4รูปแบบของไฟฉายนะ คราวนี้เปิดที่พัดลมนะ ต้องเปิดตัวนี้ก่อนเพื่อเป็นการเปิดแบบ main power แล้วก็มาเปิดพัดลมตรงนี้กดไป1ทีนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มที่ความแรงน้อยสุดนะครับ อันนี้คือความแรงที่น้อยสุดก็จะอยู่ที่เบอร์1ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเงียบๆนะ คืออันเนี้ยห่างประมาณนี้ คือไม่แน่ใจว่าทุกคนจะได้ยินเสียงไหม เดี๋ยวลองฟังดู อันนี้คือเบอร์1ประมาณนี้นะครับ ถ้าถามว่าเบอร์1เป็นยังไง ผมว่ามันก็ให้ความเย็นที่กำลังโอเคอยู่ คือประมาณว่าพัดแล้วก็รู้สึกว่าแบบ มันก็เย็นอยู่นะครับ คราวนี้จะลองเพิ่มไปเรื่อยๆนะ ให้ทุกคนดูตัวหน้าจอว่าเลขมันขึ้นไปที่เลขอะไรบ้างนะ แล้วก็ฟังเสียงไปพร้อมๆกัน อันนี้คือ100นะครับ100เนี่ยดังมากแล้วก็แรงมาก คือแบบดังเอาเรื่องเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับส่วนตัวแล้วคิดว่า ความแรงที่เวลาเราอยู่ข้างนอกเอาอย่างเช่นอยู่ในห้าง หรืออยู่ในรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเปิดเบอร์1ถึงเบอร์2อ่ะ คือกำลังคือคนข้างๆก็รู้แหละว่ามาเราแบบเปิดเสียงพัดลมอยู่แต่ก็ไม่ได้ดังถึงขนาดว่าไปรบกวนเขาให้แบบมันวุ่นวายแต่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยคิดว่าเปิดประมาณเบอร์ประมาณแบบ30อะไรเงี้ยก็ยังพอไหวแต่ถ้าเปิดเบอร์แรงกว่านั้นผมว่ามันเริ่มแรงเกินไปแล้วก็เริ่มคิดว่ามันรบกวนคนข้างๆแล้วนะส่วนใครที่แบบเป็นคนแบบ ขี้กังวลว่าใครจะแบบมาไปรบกวนใครหรือเปล่านะก็ลอง adjust ดูได้แต่ส่วนตัวคิดว่าการใช้งานในที่เงียบๆเนี่ย ยังทำได้อยู่ส่วนในเรื่องของ การชาร์จเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอ skip ไปเลยแล้วกันนะครับที่เป็น power bank ก็คิดว่ามันเป็นแค่การแบบเสียบเข้าไปในโทรศัพท์เหมือน power bank ปกตินะครับซึ่งเขาก็บอกว่า output มันอยู่ที่ประมาณ5 โวลต์หรือว่า ที่เขาเขียนไว้นะครับ อยู่ที่ประมาณ 1.5 แอมป์ก็เป็นว่าสำหรับใครที่สนใจตัวพัดลม JisuLife นะครับ ต้องการหาพัดลมพรีเมียม แล้วก็ ดูดีสำหรับไลฟ์สไตล์ก็ลอง แนะนำไปดูได้นะครับ ตอนนี้คิดว่าน่าจะมีอยู่แค่ที่ Lazada นะครับ ลองดูที่ Flagship Store ของเขาได้นะ ก็ข้อดีก็อย่างที่น่าจะเห็นนะครับ ผมว่ามันเรื่องของดีไซน์อันดับหนึ่งที่ซื้อนะครับ ก็คือที่มองเห็นแล้วก็ยังไม่ได้ใช้เรื่องของฟังก์ชัน ก็เรื่องของดีไซน์ที่มันดูมินิมอลแล้วก็เป็นคนที่ชอบสีดำสีเทาอะไรเงี้ย ก็สวยดี อย่างที่สองก็เรื่องของแรงลมนะ ก็มีแรงลมที่มัน แรงดีจริงๆนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวลมที่ออกมามันก็จะเป็นตาม มันไม่ได้เป็นลมแบบ หน้าใหญ่ เพราะว่า ตัวหน้าพัดลมมันไม่ได้เป็นหน้ากว้าง ก็จะเป็นโฟกัสแค่จุดหนึ่งเอาไว้แบบเป่าตามคอ เป่าตามจุดที่ต้องการอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ข้อเสียนะครับ มันก็มี น้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะนะ อย่างที่บอกไปมันคล้ายๆ power bank ประมาณ 9,000 มิลลิแอมป์ก็ประมาณแบบคล้ายๆกับตัว10,000 มิลลิแอมป์อะไรเงี้ย มันก็ค่อนข้างหนักอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ ในเรื่องของราคาตอนนี้ยังสูงอยู่ ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้ามันออกไปสักพักนึงเนี่ย มันจะราคาลดลงไปมากกว่านี้หรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามดูนะครับ ว่ามันจะ พอแมสขึ้นอาจจะราคาถูกประมาณ JisuLife Ultra 1 ก็ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นอกจากนี้มันก็เป็น 3 in 1 ก็พกอันนี้แล้วไม่ต้องไปพก power bank อีกรอบหนึ่ง มันก็ทำให้ประหยัดน้ำหนักในการเดินทางได้ดีอยู่ โอเค วันนี้ก็จะขอรีวิวไว้แค่นี้ละกัน ขอขอบคุณที่คนติดตามชมกันมานะครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยละกันครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ